ในที่สุด เจนนี่รัชนกดีใจจนร้องไห้ได้ขึ้นเวทีเดียวกับหนุ่มคนนี้ อีกหนึ่งนักร้องสาวเสียงดีมากฝีมืออย่าง เจนนี่รัชนกสุวรรณเกต หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลายด้าน ได้ร่วมงานกับดารานักแสดงหนหลายคน ล่าสุด เธอดีใจอย่างมากเมื่อได้ร่วมงานกับนักร้องหนุ่มชื่อดังระดับประเทศอย่าง ปั๊บโปเตโต้ โดยเธอโพสต์เฟซบุ๊กน้องเจนนี่ได้หมด ถ้าสดชื่นบอกว่า งืออหนูดีใจมากๆหนูร้องไห้เย วันนี้เล่นเวทีเดียวกับโปเตโต้ด้วยฮือ ท่ามกลางแฟนคลับต่างแสดงความยินดีกับเธอจำนวนมากเลยทีเดียว เช่น หล่อ รักเลยคนนี้ น่ารักทั้งสองค่ะ ว้าวยอดเยี่ยมเลย หน้าเด็กมากๆ ดีใจได้ชมภาพนี้ค่ะ สุขใจ เอ้ยอิจฉาจัง เลิศจ้าเป็นต้น